อย่าเพิ่งอยู่นั่นล่ะ เดี๋ยวสิไปหา โอ้โห ป๊าด พุ้นน่ะ ลงไปลึกๆ พุ้น เดี๋ยวนะ ค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็มาฮอดจุดนี้ เข้าห้องน้ำอยู่นะคะ มาถึงจุดแล้วเนาะ เบิ่งที่เฮาสิไปเบิ่งถนนหนทางก็แล้วกัน วิว ค่ะ ย่างชมวิว ย่างก่อนรถเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ แล่นนะดิ ย่างบ่ได้ มันหัวสักกินๆ เลย หัวสักกินๆ เลยพี่น้องค่ะ โอ้ย โอ้โห สุดยอดนะ มาฮอดนะข้างล่างอะ สวยสดงดงาม ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้เฮามาฮอดแล้วนะคะ เลยดั้นลานหินมหัศจรรย์ บ้านห้วยกะโปะ ตำบลหลักด่าน อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเนี่ย จังหวัดเพชรบูรณ์ โอ้ย สวยงามพี่น้องคะ สวยงาม สวยงาม มาเบิ่ง มาเบิ่งลานหิน ปื๊ด พี่น้อง มาเบิ่งความอลังการ มาเบิ่งความอลังการของลานหิน โอ้โห นี่ล่ะค่ะ โอ้ นี่ล่ะ นี่ล่ะ คนพร้อมการสิพาพี่พาน้องลงไปเบิ่งนะคะ สิพาพี่พาน้องลงไปสัมผัสใกล้ๆ โอ้ย ตื่นตาตื่นใจเลยล่ะ มาฮอด ทางกะมายากอยู่ แต่มันระยะทางไม่ไกล ที่ระยะทางที่มาบ่ไกล มายากอยู่แต่ก็บ่ไกลนะคะ สวยงามมากมายเลย เดี๋ยวคนพร้อมกันสิพาลงไปเบิ่งใกล้ๆ นะคะ เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งใกล้ๆ เจ้าค่ะ ค่ะ บัดทีนี้คนพร้อมกันสิพาลงไปนะคะ พาพี่พาน้องลงไปเบิ่งใกล้ๆ สัมผัสใกล้ๆ นะคะ สัมผัสใกล้ๆ ค่อยๆ คล้ายๆ สามพันโบกแม่นบ่ คล้ายๆ กับสามพันโบก แต่เพิ่นเอิ้นว่าลานหิน หินหยังก็ล่ะ หินดั้นติ ลานหินดั้น เพิ่นเอิ้นบ่คือกันนะคะ แต่มันสิคล้ายๆ กับสามพันโบก จังหวัดอุบลราชธานี ที่คนพ่อกำกาเคยพาพี่พาน้องไปเบิ่งแล้วเนาะ สามพันโบก เคยอัดคลิป เคยลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้ว ระวังนะครับ น้ำไหลด้วยนะคะ ระวัง ระวังเด้อลูกเอ้ย ระวังนะคะ โอ้โห อุ้ย เป็นรูปหัวใจนี่นะ เสียงน้ำไหลเนาะ ได้ยินบ่คะเสียงน้ำไหล ธรรมชาติสร้างมา วิวทิวทัศน์นะคะ อุ้ย พี่น้องคะ อยากให้พี่อยากให้น้องมาสัมผัสนำกัน บ่มีคำสิบรรยายแล้วล่ะ มันสวยงามเหลือเกิน บ่มีคำบรรยายเลย ดีนะคะ มื้อนี้บ่แดดแจ่ม เห็นฟ้ารัวๆ นะคะ เห็นฟ้ารัว ระวังนะลูก อุ้ย <laughs> ไป ไปเรื่อยๆ เฮาไปเรื่อยๆ เอ้า ลงไปทำไม ไปทำไม ค่อยๆ เด้อลูกเอ้ย ค่อยๆ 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 ขึ้นมาได้บ่ล่ะ วนมาทางนี้ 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 ไปบ่ได้เด้อทางนั้น วนมาพี้ก่อน วนมา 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 เอาขึ้นไปบ่ได้เด้อ ระวังเด้อ ระวัง มาทางพี้ มาทางพี้ ค่อยๆ เดิน ค่อยๆ เดินอะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อึ๊บ ค่อยๆ เดินเด้อ ค่อยๆ เดินเด้อ ค่อยไปเด้อ โอ้โห พี่น้องคะ อัศจรรย์บ่นี่ เกิดอยู่ในซอกหิน เขาก็เกิดขึ้นมาได้ เขาก็เก่งนะ เจริญเติบโตได้ ไปได้ไหมล่ะ ไปได้บ่ เบิ่งธรรมชาติสร้างมานะคะ ธรรมชาติสร้างมา ระวังเด้อ ค่อยๆ เดิน ระวัง ระวัง มีน้ำนะคะนี่ ก้อนหินสะสมหลากสีเลยล่ะ ฮะ กบ กบน้อยว่าติ หินก็หลากสี หลากหลายสวยงามนะคะ โทรศัพท์ตกลงในหั้นเอาบ่ได้เด้ ค่อยๆ เดิน ค่อยๆ เดิน ค่อยๆ เดิน ค่อยเดิน โทรศัพท์เอามาไว้พี้บ่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอยู่นั่นล่ะ เดี๋ยวสิไปหา โอ้โห ป๊าด พุ้นน่ะ ลงไปลึกๆ พุ้น เดี๋ยวนะ ค่อยไป ค่อยๆ ไป อึ๊บ มันสิลื่นเด้นี่ มันมีขี้ดินติดนี่ ระวัง ระวัง ถอดรองเท้าไหม
ไม่
ระวังลื่นนะ ใส่รองเท้าแตะนะ มันบ่คือผ้าใบนะ ระวังนะ ระวังลื่นนะ นี่ มาทางพี้ เออ ค่อยๆ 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 เดินไป ฮะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไป ค่อยๆ ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ไป ไปได้ปะล่ะ ค่อยๆ เดี๋ยวค่อยไต่ไป ระวังเด้อ เอา มันสิไปได้ปะล่ะ ขึ้นมาพี้บ่ ขึ้นมาพี้ ย่างข้ามหั้นบ่ ไปได้ไหม ขึ้น เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่ง ค่อยๆ เราสิขึ้นไปหั้นได้ปะล่ะ ไปทางใดล่ะ ไปได้ไหม ไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไป แล้วเขาเจ้ากันไปกันทางใดล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปนะ เตียน เฮาบ่ต้องไป เฮาหาทางกลับเลย
ทางไปต่อดีกว่า
โอ้ อันนี้สะพานข้ามให้ สะพานให้ย่างข้าม อึบ อุ้ย ตาย ตาย เกือบบ่หงายหลัง เออ แม่น เอา เขาเจ้าก่อไฟไว้ อันนี้เป็นสะพานย่างนั่นนี่ ฮะ อ๋อ เขานอนพักอยู่นี่ นอนพักอยู่นี่ แม่น
หินน้อยๆ ซุมนี้ก็สิหมุนในนี่เห็นบ่
โอ้โห สุดยอด ป๊าดโถ อื้อหือ ไป วนกลับคืนเฮา ต้องไปเก็บเอาลูก ปล่อยไป หลุมลึก หลุมลึกเป็นตาย้านอยู่นะ ถ้าตกลงไปก็เรียบร้อยเลย ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเลยนะคะ อย่าโยนลูก อย่าโยน โอ้โห กว้างใหญ่ไพศาลนะคะ มาทางพี้ มา กลับคืนทางพี้ มาทางพี้ ค่อยๆ เดิน อย่าเล่น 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 เดี๋ยวมันสินั่น พี้ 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 มาทางพี้ มาทางพี้ อย่าไปพุ้น ค่อยๆ นั่น มันไปยากทางนั้นน่ะ มันสิลื่นเด้ ค่อยย่าง มันสิลื่น
ไปก่อน
เออ มีน้ำว่ะ ตัวอะไรอะ น้ำด้วย อย่าไปแตะน้ำเด้อ
เฮ้ย ลูกกบ
ลูกอ๊อด
ลูกแอ๊ด
มา มา
บ๊ายบาย
มาทางพี้ มาทางพี้ นั่นๆๆๆ มันสิลื่นตกลงไปหั่น ค่อยเดิน ค่อยเดิน อ๋อ มันเป็นต้นไม้ใหญ่ๆ อยู่นี่
น้ำมันอยู่วิ่งใต้ล่างอะคุณ น้ำมันอยู่ใต้ล่าง
โอ้ย มด เออ อย่าไปทางนั้น จะไปทางใดได้ จะไปทางไหนอะ ทางนี้มา มาพี้ มาพี้ ย่างวนมานี่ บ่ต้องกลับคืนนี่ ย่างมานี่ มาได้ปะ
ใช่
เขาต้องเขา
น้ำใช่ไหม ค่อยๆค่อยๆปึ๊บปึ๊บทำมาเร็วลงมา
ใต้บาดาล
เหยียบมา
น้ำใต้บาดาลน้ำวิ่งอยู่ข้างล่าง
โอ้ยแผลไหม
นี่ยังอ่ะ
ไหนอะ
ใต้บาดาล อยู่เวิร์กเนี้ยสวย เวิร์กเนี้ยสวย
ทางที่เจ้าพี่
อ๋อไปได้ปะล่ะทั้ง
เวิร์กเนี้ยสวยมานั่งหน่อยดิ
ไปไม่ได้ทางนี้
ไปไม่ได้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปจะไปทางไหนได้ล่ะ
มาทางนี้
ทางนี้
จะกลับทางไหนอะ
ตรงนี้หน่อย
หืม
นั่งตรงนี้หน่อย
ไปได้ปะ
มันก็สูงจะด้วย
แม่น้ำแรงมาก
จะไปทางไหนอะ
แล้วไปเด็ดออกพามานะเอาตรงนี้กันนี่
ไปได้ปะบ่เขาสิได้กลับขึ้นทางเก่าได้นี่
จำปะ
ไม่ได้
เดินมาสิเนี่ยอันตื้นๆนี่นี่นี่อันนี้นี่นี่
อ่ะวกขึ้น